เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ 15 ตุลาคม 2566 นะคะ ตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมงกว่าแล้วค่ะ ดิฉันก็ยังอยู่ที่อุทยาน Boonniyom นะคะสำหรับมหกรรมเทศกาลถือศีลกินเจ 2566 ค่ะ แผนกด้านหลังของดิฉันนะคะ ตั้งแต่เช้าค่ะ อุทยาน Boonniyom เปิด 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้นะคะ บ่าย 2 กว่าเนี่ย แผนกอื่นอาจจะมีลูกค้าล่อยหลอลงไปบ้างนะคะ แต่แผนกนี้ค่ะ จะมีลูกค้าต่อยาวมาตลอดค่ะ ตัวดิฉันเองนะคะ จะพยายามจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ เพราะว่าต้องให้ลูกค้ามาก่อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าแผนกก๋วยเตี๋ยวนั้นมีดีอะไรค่ะทำไมลูกค้าถึงเป็นที่นิยม เรียกว่านิยมทุกปีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับนี่ค่ะเขาเรียกว่า หัวหน้าใหญ่ค่ะหัวหน้าใหญ่อ่ะคุณแหม่มคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะได้ยินข่าวว่ามีลูกค้าต่อแถวยาวเลย มีอะไรดีอะก๋วยเตี๋ยวปีนี้
มีอะไรดีเหรอคะไม่รู้สิคะมันก็เป็นอย่างนี้ทุกปี <laughs> ไม่รู้ว่ามันมีอะไรดีนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นคนชอบกินอร่อยเนาะ แล้วทุกปีเนี่ยเขาจะมีนโยบายว่าใช้วัตถุดิบของเราเท่าที่มี เราจะไม่ซื้อตลาด ในเมื่อเราไม่ซื้อตลาดนี้ ที่จะมาทำน้ำซุปนี้ มันไม่มีนะคะ ผักบ้านเราน้ำท่วม ฟักหนูก็ไม่ต้ม เพราะว่ามันเปรี้ยว เลยต้องเอาใบไม้พวกใบหม่อน ชยา โกศล มะรุม อีหล่ำอย่างเงี้ย มาเป็นตัวช่วยดึง รสธรรมชาติ และที่ขาดไม่ได้คือใบเตย มันจะหอมโอเคค่ะ แล้วก็ปรุงรส ให้ได้ ตามที่เราชอบเนาะ แล้วก็มันมีปีนี้จะเป็นปีพิเศษที่ทดลองทำต้มยำ ก็โอเคค่ะ ก็ได้ผลตอบรับมา ค่อนข้างดี ก็เหนื่อยดีนะคะวันแรกก็เหนื่อยแล้วค่ะ3 หม้อ
มีชูรสไหมโอ้โหมีแต่ใบไม้ชูรสมีไหมผงปรุงรส
มีค่ะ ใบไม้เป็นตัวชูรสของเรานะคะ
ไม่เชื่อ ขอดูได้ไหม <laughs> อันนี้ถุงใต้ถุงยังมีอยู่ไหม
อันนี้ไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีแล้ว อันนี้คือ
อันนี้กากแล้ว
ใช่ อันนี้เป็นกากแล้วค่ะ วันนี้เราหมด3 หม้อไปแล้วนะคะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะวัสดุปรุงรสทั้งหลายอยู่ในห่อนี้เองห่อสมบัติ
ใช่ ใช่ อยู่ในห่อนี้เองค่ะ พวกอันนี้เครื่องปรุง พริกไทยรากผักชีอย่างนี้ค่ะ
วันนี้หมดไปกี่หม้อเนี่ย
3 หม้อแล้วค่ะ
อันนี้หม้อเบอร์อะไรอ่ะ
หม้อเบอร์อะไรนี่
มันหม้อเบอร์อะไร
น่าจะหม้อเบอร์100นิดๆนะคะ <laughs> นะคะประมาณนี้นะคะ
แล้วผลตอบรับของลูกค้าปีนี้สะท้อนอะไรมาบ้าง
เท่าที่ถามนะคะเขาก็บอกว่า อร่อยดีนะคะ ความคือเราเป็นคนทำแล้วเราทำแบบธรรมชาติ แล้วเขาบอกว่าอร่อยนี้ก็รู้สึกภูมิใจนะคะว่า ปีหนึ่งเนี่ย มีงานเจครั้งเดียว แล้วเราทำให้เขาเลิกกินเนื้อสัตว์หันมากินเจ แม้จะปีละ10 วันก็คุ้มนะคะ ก็เลยจะพยายามทำให้มันอร่อยเท่าที่ทำได้
ในฐานะที่แหม่มเนาะเป็นคนที่กินเจกินมังสวิรัติมาเกินครึ่งชีวิตแล้วอ่ะอยากจะบอกถึงท่านผู้ชมยังไงบ้างที่เรามีชีวิตด้วยการที่เราไม่ต้องเอาเนื้อสัตว์ของสิ่งอื่นของตัวอื่น มาทดแทนชีวิตเราอ่ะมันทำได้ยังไง
ก็คือ เบื้องต้นของชีวิตทุกชีวิตนี่คือรักตัวเองนะคะสัตว์เขาก็รักของเขาเราก็รักตัวเองแล้วที่สำคัญคือ มนุษย์เราเนาะเราหันมารักษาสุขภาพถ้าเราหันมารักษาสุขภาพนี้เราจะไม่เบียดเบียนแม้กระทั่งคนและสัตว์ นะคะอยากจะเชิญชวนนะคะมาทานมังสวิรัติกันถึงแม้จะทานเจไม่ได้อย่างน้อยก็หันมาทานมังสวิรัติเลิกเนื้อใหญ่ๆก่อนแล้วค่อยลดลงมาเรื่อยๆหนูว่าทำได้นะคะถ้าเราตั้งใจทำ นะคะ
ถ้าวันนี้นะแหม่มเป็นตัวแทนของเจ้าหมูเจ้าวัวเจ้าไก่ทั้งหลายเนี่ยถ้าแหม่มพูดได้แหม่มจะพูดอะไรแทนเขา
อย่ากินก็เลยค่ะเจ็บปวดเหลือเกินประมาณนี้นะคะเพราะว่า ก่อนเขาจะมาเป็นเนื้อให้เรากินเขาก็โดนฆ่านะคะ เหมือนกับเราขณะที่เราเกิดอุบัติเหตุเราเจ็บไข้ได้ป่วยเรายังเจ็บปวดและทรมานสัตว์ก็เหมือนกันค่ะเพราะสัตว์เขาก็มีจิตวิญญาณเขาก็คงเจ็บปวดไม่ต่างกับเรานะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งเสียงนะคะสำหรับนักรณรงค์สิทธิสัตวชีพนะคะซึ่งรณรงค์ให้พวกเรานี่นะคะลดละเลิกเลยนะคะเนื้อสัตว์มาหันมากินอาหารมังสวิรัติอย่างก๋วยเตี๋ยวนี้นะคะก็สามารถได้ปรุงอร่อยจากพืชผักที่เป็นสมุนไพรได้ค่ะแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ